สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องซาร่ามีผัดกบจ้า ผัดกบ ผัดกบใส่มะเขือจ้า แล้วก็มีต้มข้าวด้วยจ้า มีปลาทูน้อยตัวหนึ่งจ้า ปลาทูน้อยของเราตัวน้อยๆ จ้า ทอดแป้งจ้า แล้วก็มีหมูทอดกระเทียมด้วยจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆ เลยจ้า วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมมากๆ เลยจ้า วันนี้หนูพิศก็นำเสนอเมนูกับข้าวเช้าๆ ของเราวันนี้ มีผัดกบ ต้มข้าว ทอดหมูกระเทียมหอมๆ หอมๆ กันเลยจ้า ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอาจ้า ที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆ เลยจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแนะนำ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ เมนูต้มข้าว ผัดกบ หมูทอดกระเทียม เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ หนูพิศไปแล้วจ้า มากินข้าวกันจ้า นี่จ้า กับข้าวเช้าๆ ของเรามีถั่วด้วยจ้า ขอบคุณแม่ๆ